สวัสดีครับ ผมดรเอโทสจากเอโทสไทยแลนด์ครับ เช้าวันนี้วันที่ 14 สิงหาปี 2567 ครับ เวลา 6:38 น.ครับ ก็ต้องบอกว่าค่ำคืนที่ผ่านมาครับ เป็นข่าวดีอย่างมากเลยครับ หลังจากที่ มีประกาศตัวเลขช่วงเวลา 19:30 น.ของวันนี้ครับ มีประกาศตัวเลขดัชนี ราคาผู้ผลิต หรือว่าเงินเฟ้อฝั่งผู้ผลิตนั่นเอง ดัชนี PPI ครับของเดือนกรกฎาคมออกมาต่ำกว่าคาดการณ์ครับโดยคาดการณ์อยู่ที่ระดับ 0.2% นะครับแล้วก็ครั้งก่อนอยู่ที่ 0.2% เช่นเดียวกัน แต่ตัวเลขครับออกมาอยู่ที่ระดับ 0.1% นั่นหมายความว่าเงินเฟ้อฝั่งผู้ผลิต ที่เป็นต้นทุนนะครับเกี่ยวกับฝั่งผู้ผลิตเริ่มอ่อนตัวลงเรียบร้อยแล้วครับ ส่งผลให้ค่ำคืนที่ผ่านมาในตลาดมีการผ่อนคลายอย่างต่อเนื่องครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของดาวโจนส์เองนะครับปรับตัวขึ้นประมาณสัก 400 จุด นะครับแล้วก็ทางฝั่งของ ราคาน้ำมันเองนะครับก็ ปรับตัวขึ้นเช่นเดียวกันนะครับค่ำคืนนี้ครับก็มีประกาศตัวเลขเช่นเดียวกันครับแต่ Impact จะมากกว่าเมื่อวานครับเนื่องจากว่าค่ำคืนนี้เวลา 19:30 น.เนี่ย มีประกาศตัวเลขดัชนีเงินเฟ้อ ฝั่งผู้บริโภคครับหรือว่าดัชนีราคาผู้บริโภค หรือว่า CPI ในเดือนกรกฎาคมของสหรัฐนั่นเองครับ มีการคาดการณ์ครับว่าเงินเฟ้อครั้งนี้อาจจะเท่ากับครั้งก่อนที่ระดับ 3% อย่างไรก็ตามครับ ผมประเมินว่าเงินเฟ้อสหรัฐอาจจะชะลอตัวต่ำกว่าคาดการณ์และจะเป็นปัจจัยหนุนให้เฟดจะลดดอกเบี้ย อาจจะเป็น 0.5 basis point ก็เป็นได้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เราต้องมาดูผ่านทางฝั่งของเครื่องมือของ Fed Watch 2 Fed Watch 2เนี่ยเป็นการรวบรวมน้ำหนักของ นักลงทุนครับว่า นักลงทุนมีความคิดเห็นต่อการปรับลดดอกเบี้ยครั้งถัดไปอย่างไร นะครับตลาดครับก็มีการคาดการณ์ครับว่า ธนาคารกลางสหรัฐในการประชุมวันที่ 18 กันยายนเดือนหน้าเนี่ยการประชุม FOMC เนี่ยอาจจะเห็นธนาคารกลางสหรัฐอาจปรับลดดอกเบี้ย 0.5 basis point ก็เป็นไปได้โดยตลาดให้น้ำหนักประมาณสัก 53.5 ในการปรับลดดอกเบี้ย 0.5 basis point แล้วก็ให้น้ำหนัก 46.5 ในการปรับลดดอกเบี้ย 0.25 basis point นั่นหมายความว่าตอนนี้ตลาดเริ่มรับข่าวว่า ภาคแรงงานมีปัญหาเงินเฟ้ออ่อนตัวลงอาจจะต่ำกว่า 3 จึงอาจเป็นเหตุให้ธนาคารกลางสหรัฐไม่รอให้เงินเฟ้อกลับเข้าสู่กรอบที่ 2% อาจจะเห็นว่าธนาคารกลางสหรัฐลดดอกเบี้ย ที่ 0.5 basis point ก็เป็นไปได้ ซึ่งกรณีดังกล่าวครับ ถ้าเกิดลดดอกเบี้ย 0.5 basis point จริงเนี่ย หุ้น tech ต่างๆเนี่ยจะมีการ rebound ค่ำคืนที่ผ่านมาเองเนี่ยหุ้นเกี่ยวกับกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ที่หนุนตลาดครั้งล่าสุดเนี่ยก็มีการ rebound ขึ้นมาอย่างทางฝั่งของ NVIDIA เนี่ยปรับตัวขึ้น 6-7% Broadcom เนี่ยปรับตัวขึ้น 5-6% นะครับก็ต้องบอกว่าหากลดดอกเบี้ยเนี่ยจะทำให้ทางฝั่งของต้นทุนทางการเงินเนี่ยลดลง จะทำให้บริษัทที่มีการกู้ในระยะสั้นเนี่ย มีสภาพคล่องเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ ตรงนี้ครับเป็นปัจจัยบวกกับทางฝั่งของตลาดทุนอ่อนๆนะครับ แล้วกลับกันเนี่ยส่งผลให้ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย ดัชนีดอลลาร์เนี่ยมันมีการอ่อนตัวลงด้วยนะครับเห็นได้ชัดเลยครับว่าเมื่อวานเนี่ยดัชนีดอลลาร์เนี่ยอ่อนตัวหลุดบริเวณ 103 ปัจจุบันทรงตัวอยู่ที่ 102.579 ก็ต้องบอกว่าแนวโน้มดอลลาร์ยังอ่อนค่าต่อเนื่อง ย้อนกลับมาดูทางฝั่งของสินทรัพย์กันบ้างครับ คู่ที่ นักทุนนิยมเทรดกันมากที่สุดก็คือทางฝั่งของทองคำ ค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่า เขาเรียกว่า ราคาทองคำทำรูปแบบ triple top แต่ผมมองว่าการทำ triple top เนี่ยอ่อนตัวในจำกัดคำว่าอ่อนตัวจำกัดหมายความว่าอะไรหมายความว่าการอ่อนตัวครั้งถัดไปเนี่ยอาจจะ low ใหม่สูงกว่า low เดิม ซึ่งตรงนี้เองครับจะเป็นปัจจัยหนุน ให้ทางฝั่งของ ทองคำยังมีสิทธิ์ปรับตัวขึ้นต่อจากทางฝั่งของทางเทคนิคนะครับ ทองคำกลยุทธ์เล่นอย่างไรสำหรับตัวผมนะครับ ผมยังมองว่าทองคำเป็นกลยุทธ์ มองเป็น buy at support เป็นหลักครับ แนวรับอยู่ที่บริเวณ 2,450 เหรียญอ่อนตัวไม่หลุดแนวรับดังกล่าวก็ทยอยสะสม อีกปัจจัยหนึ่งครับ ทองคำมี 2 ปัจจัยที่หนุนนะครับ 1 คือทางฝั่งของดอกเบี้ย 2 ก็คือทางฝั่งของความรุนแรง เกี่ยวกับ geopolitics ก็คือทางฝั่งของ ภูมิภาคนะครับ ก็คือตะวันออกกลางเองนะครับ ที่มีการลุกลามเข้าเลบานอนนะครับ อิหร่านเริ่มจะประกาศโจมตีอิสราเอล นะครับ เลือดต้องล้างด้วยเลือดทางฝั่งของ ยูเครนกับรัสเซียก็ปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่ารัสเซียจะบุก ยูเครนอย่างเดียวแล้วล่าสุดก็ ยูเครนมีการได้รับอนุมัติจากสภาสูงของสหรัฐ จึงทำให้ปัจจุบันเนี่ย ยูเครนมีการรุกคืบเข้าไปในดินแดนของ รัสเซียเองเนี่ยประมาณสัก 1,000 เอเคอร์ นะครับความกังวลดังกล่าวครับส่งผลให้ทองคำยังสามารถทรงตัวระดับสูงได้ ย้ำอีกทีนะครับ อ่อนตัวไม่หลุดแนวรับ 2,450 เหรียญก็แนะนำให้ซื้อครับ จุด take profit ก็ 2,475 2,490 เหรียญตามลำดับนะครับสำหรับทองคำ ตัวต่อมาครับยูโรค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลยครับ หลังจากที่ ดัชนีดอลลาร์อ่อนตัวหลุดบริเวณ 103 ซึ่งปัจจุบันทรงตัวอยู่ที่บริเวณ 1.09955 ตีว่า let's say ครับ 1.1 1.1 หมื่นนะครับทางฝั่งของยูโรครับยูโรมีการแข็งค่าต่อเนื่องนะครับกลยุทธ์ของยูโรอ่อนตัวไม่หลุดแนวรับไม่ซื้อเช่นเดียวกันครับ แนวรับอยู่ที่ 1.09750 แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ 1.01200 นะครับเก็งกำไรภายในกรอบ นะครับ มาทางฝั่งของเงินปอนด์การ rebound ของเงินปอนด์เนี่ยทำได้จำกัด เนื่องจากว่าธนาคารกลาง BOE Bank of England เนี่ยมีการส่งสัญญาณว่า เศรษฐกิจของสหราชอาณาจักรซบเซานะครับต่างกับจากยูโร นะครับจึงทำให้การ rebound ของเงินปอนด์เนี่ยทำได้จำกัด แต่น่าเล่นกว่าครับ เพราะว่าการ rebound เพิ่ง rebound เท่านั้นเอง เงินปอนด์นะครับแนวรับอยู่ที่บริเวณ 1.28500 แนวต้านอยู่ที่บริเวณ 1.299,000 นะครับก็ อ่อนตัวไม่หลุดแนวรับให้ซื้อเป็นหลักนะครับ ส่วนเงินเยนก็ต้องบอกว่าตอนนี้ยังเป็นรูปแบบ sideway อยู่ เนื่องจากว่า Bank of Japan หรือธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยออกมาบอกว่าเขาจะยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยเร็วนี้ เป็นการพลิก การคาดหมายของตลาด ฉับพลันครับ เพราะว่าตลาดมีการคาดการณ์ว่าอาจจะขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่ง ท้ายที่สุดแล้วครับก็ต้องบอกว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยยังพึ่งพาเกี่ยวกับ ภาคการผลิตกับภาคการท่องเที่ยวเป็นหลัก ถ้าเกิดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยจะเป็นปัจจัยกดดันเศรษฐกิจดังกล่าว อยู่สูงให้ปัจจุบันเนี่ย ทางฝั่งของเงินเยนยังไร้ทิศทางการ rebound ไม่ชัดเจน การปรับลงก็ปรับลงไม่ชัดเจน ผมเลยมองว่า sideway นะครับกรอบแนวรับอยู่ที่บริเวณ 145 ส่วนแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 148 ก็เก็งกำไร ภายในกรอบที่จำกัดนะครับ ส่วนต่อมาครับก็คือทางฝั่งของราคาน้ำมันดิบ ราคาน้ำมันดิบเนี่ยต้องบอกว่า ความรุนแรงตะวันออกกลางเนี่ยส่งผลให้ทางฝั่งของ ความตึงตัวของอุปทานน้ำมัน หรือความต้องการขายน้ำมันเนี่ยเริ่มตึงตัวไปด้วย ส่งผลให้ตัวราคาน้ำมันเองเนี่ยมีการ rebound ต่อเนื่อง4วันติด แนวรับอยู่ที่ 75 เหรียญเนี่ยส่วนแนวต้านอยู่ที่ประมาณ 80 เหรียญ นะครับ ก็เก็งกำไรภายในกรอบ นะครับ ส่วนตัวต่อมาครับก็คือทางฝั่งของ ดัชนีดอลลาร์นะครับ ต้องมองอย่างนี้ครับว่าถ้าเกิดดัชนีดอลลาร์เนี่ย ยังทรงตัวได้ผมมองว่าลุ้น rebound แต่ว่าท้ายที่สุดครับรูปแบบยังเป็น sideway down กรอบแนวรับอยู่ที่บริเวณ102แนวต้านอยู่ที่บริเวณ104นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายครับที่สะท้อนให้เห็นชัดเจนครับในค่ำคืนที่ผ่านมาก็คือทางฝั่งของดัชนีดาวโจนส์ หลังจากดัชนีเงินเฟ้อฝั่งผู้ผลิตออกมาต่ำกว่าคาดการณ์ซึ่งเป็นสัญญาณสะท้อนถึงเงินเฟ้อฝั่งผู้บริโภค นะครับก็หนุนให้ตัวดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวขึ้น 400 จุด นะครับกลยุทธ์คืออะไรกลยุทธ์ก็คือเล่นภายในกรอบแต่ผมมองว่ามีแนวโน้ม rebound แนวรับอยู่ที่บริเวณ 39,500 จุด ส่วนแนวต้านอยู่ที่บริเวณ 40,000 จุดนะครับก็เก็งกำไรภายในกรอบที่กำหนดนะครับย้ำกันอีกทีนะครับก็ค่ำคืนนี้ครับมีประกาศตัวเลขที่สำคัญครับก็คือช่วงเวลา 19:30 น.มีประกาศตัวเลข ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่าเงินเฟ้อฝั่งผู้บริโภค คาดการเท่ากับครั้งก่อนครับอยู่ที่ประมาณสัก 3% ทั้งนี้ทั้งนั้นครับผมประเมินว่าเงินเฟ้อสหรัฐอาจ จะ ใกล้เคียงกับคาดการณ์แต่ผมมองว่าอ่อนตัวลงมาเล็กน้อย นะครับที่ประมาณสัก 2.9% ซึ่งถ้าเกิดอ่อนมา 2.9 2.8 อะไรเงี้ยผมว่า หุ้นเนี่ยตามปรับตัวขึ้นค่อนข้างรุนแรงครับเพราะว่าเป็นสัญญาณที่เฟดอาจจะลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนค่อนข้างรุนแรงเช่นเดียวกัน นะครับก็ประมาณนี้ครับก็ สำหรับวันนี้ครับดร.เอโทต้องลาไปก่อนครับยังไงก็ฝากโครงการของเอโทของเราด้วยครับ Trade Like a Champion โชคดีมีกำไรทุกท่านครับ สวัสดีครับ